Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุดินด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภ ราศีกันย์และราศีมังกร เรามาดูกันนะว่า ความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะจะเป็นใครกัน มี 5 เหรียญมา 2 เหรียญ 7 เหรียญ 8 เหรียญ มีแต่ไพ่เหรียญนะ แล้วก็ไพ่พระนะคะ เห็นได้ชัดเจนเลยว่า ชาวธาตุดินช่วงนี้นะคะ อาจจะโฟกัสแต่เรื่องเงิน เรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็ค่อนข้างที่จะนะปลงปล่อยวางเรื่องความรักความสัมพันธ์ หลายท่านไม่ได้โหยหาความรักนะคะ อยู่ในช่วงของการรอคอยนะ ไพ่พระหลายท่านอาจจะมีโอกาสได้ไปขอพรไหว้พระกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรให้เราได้พบเจอกับรักแท้คู่แท้ หรือว่าไปขอพรกับองค์พระแม่ลักษมีพระพิฆเนศนะคะ องค์เทพต่างๆ รวมไปถึงการได้มีโอกาสไปทำบุญตัดกรรมเพื่อให้เราได้พบเจอกับความรักด้วยไหมThe Chariot นะคะช่วงนี้ อยู่ในช่วงเวลาของการที่เราเองมุ่งหน้าไปในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว พยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยดูดี มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ สามารถที่จะรับผิดชอบตัวเองได้ แล้วก็ค่อนข้างที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะ หลายท่านอยู่ในช่วงเวลาของการพัฒนาตัวเอง เด็กดาบนะคะ ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของความรัก ไม่ค่อยกล้าที่จะไว้ใจใคร ไม่ค่อยกล้าเชื่อมั่น ไม่มั่นใจในตัวเองเลยว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตที่จะเข้ามาเป็นความรักที่ดีเนาะ เด็กดาบเนี่ยมันมีการตั้งคำถามในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยไว้ใจความรัก ยังไม่ได้ไว้ใจคนที่จะเข้ามา ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองจะมีรักแท้ มีความรักที่ดีหรือเปล่า 8 ถ้วยนะคะ บางท่านเพิ่งจะเดินหันหลัง เพิ่งจะยุติความสัมพันธ์ เลิกกับความรักครั้งเก่ามา มันยังอยู่ในช่วงเวลาของการทำใจเนาะ อยู่ในช่วงของการทำใจ อยู่ในช่วงเวลาของการรอคอยความเป็นรักแท้ หลายท่านนะคะ เผชิญกับความรักที่บางทีเนี่ย มันอาจจะเป็นความรักที่เราทุ่มเทมามากๆ แต่ก็เจอกับความรักที่ไม่ค่อยชัดเจน เจอกับรักที่มีปัญหาเรื่องรักสามเศร้า หรือเราใช้เวลารักใครสักคนมานานมากๆ แต่ว่าเรื่องของภาระหน้าที่การงาน เรื่องของระยะห่างก็ทำให้เราอาจจะมีปัญหา มีปัจจัยอื่น มีบุคคลที่3เข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ จนเกิดการเลิกลาเนี่ยคะ เกิดการหย่าร้าง เกิดการแยกกันอยู่ บางท่านนะคะ รักทางไกล รักกับชาวต่างชาติ รักกับคนที่ไปทำงานอยู่ไกลบ้าน รักกับคนที่เราไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ด้วยปัญหาที่มันสะสมนะคะ ปัญหาเล็กน้อยที่มันสะสมสะสมมา มันก็เลยอาจจะกลายเป็นประเด็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะ จึงทำให้คุณเองเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาของการเสียหลักอยู่นะคะ ชาวธาตุดินยังไม่ได้รู้สึกว่า อยากมีความรักหรือว่ายังไม่พร้อมนะแต่ก็ไปขอพรมาบ้างนะสำหรับใครที่ไปขอพรมาลองคอมเมนต์มาบอกนิดนึงนะคะว่าขอพรความรักให้เจอคนแบบไหน คุณยังสนุกกับการใช้ชีวิตอยู่ ยังสนุกกับการใช้ชีวิตนะยังสนุกกับการที่ เราก็อยากที่จะ ใช้เวลาอิสระไปก่อนยังไม่ได้อยากที่จะ มีใครนะคะรอคอยวันนี้มานานบางท่านเนี่ยคือเรามีคู่ชีวิตมาหลายปีมีแฟนมาหลายปีไม่มีโอกาสโสดเลยก็เลยทำให้พอมันได้โสดมันไม่ได้มีใครแบบจริงๆจังๆแล้วเนี่ย มันเลยแฮปปี้มากๆนะคะกับการโสดกับการมีเวลาที่ มีเวลาให้ตัวเองเนาะมันเป็นความสุขอะรู้สึกตื่นเต้นกับความโสดยังสนุกกับความโสดอยู่แล้วก็ เนี่ยค่ะยังสนุกกับการใช้ชีวิตแบบที่เราให้คุณค่ากับตัวเองเราดูแลตัวเองนะเติมเต็มตัวเอง บางท่านเนี่ยย้อนเวลากลับไปในช่วงของ ความเหงา นะคะบางท่านมีแฟนมานานมีแฟนมาหลายปีไม่มีโอกาสโสดเลย พอมันได้โสดพอยังไม่ได้มีใครแบบเป็นทางการเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าได้กลับมาอยู่กับตัวเองได้กลับมาทดแทนช่วงเวลาที่มันหายไปทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามีความสุขสนุกนะคะอะไรที่ไม่ได้ทำก็จะได้ทำนะแต่ก่อนเวลาที่มีแฟนมีคนรักก็อาจจะเสียสละเวลาตัวเองนะคะเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ พยายามทำทุกอย่างเพื่อสร้างความเข้มแข็งของการเป็นครอบครัว อดทนนะคะเพื่อให้ครอบครัวมันมีความเพียบพร้อมพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ พยายามทำเพื่อคนอื่นมาเยอะค่ะชาวธาตุดิน ในเวลานี้เนี่ยฮายยังไม่เห็นเลยว่าคุณ รู้สึกเหมือนกับ อยากมีความรักนะไม่ได้อยากมีความรักเท่าไหร่มันเป็นความยังไม่ค่อยไว้ใจอะค่ะเด็กดาบเนี่ยยังรู้สึกว่า เราไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเราเหมาะกับการที่จะมีคู่ชีวิตหรือเปล่านะคะ ก็มีไปขอพรอยู่เหมือนกันนะ ขอพรให้ได้เจอความรักที่ คนที่ดีคนที่ศีลเสมอกันคนที่มีคุณธรรมคนที่เข้ามาแล้ว พอให้เราได้ รู้สึกกลับมาเคารพบูชาในความรักอีกครั้งได้นะคะหรือว่าขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้เจอคนที่ดีๆเนาะ5เหรียญ2เหรียญนะคะ7เหรียญเนี่ยมันมีพลังงานของการที่ จริงๆแล้วให้เห็นว่าคุณเองยังจะมีรักครั้งเก่า คนเก่าๆนะคะ ที่พยายามจะวนกลับมาขอโอกาสกลับมาง้อหรืออาจหมายถึงพลังงานของคนที่เราเคยรู้จักกันมาก่อนเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพกันมาก่อนกลับมาวนเวียนในชีวิตคุณหรืออาจหมายถึงบางทีนะ บางท่านที่เลิกกันมา ยุติความสัมพันธ์กันมา แต่ว่านะคะ สายสัมพันธ์นะ ลูกบุตรบริวารก็มาง้อ เพื่อให้คุณเนี่ยได้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะคะ บางทีเราเองก็ลำบากใจเหมือนกันนะ 5 เหรียญน่ะ ด้วยความที่เป็นชาวธาตุดินนะคะ คุณเป็นคนใจแข็ง คุณเป็นคนหนักแน่น เวลารักใครแล้วรักจริง คุณทุ่มเทได้ทุกอย่างเพื่อความรักนะคะ 8 เหรียญเนี่ย คุณทนุถนอมในเรื่องความสัมพันธ์ คุณพยายามอดทนเพื่อการสร้างคู่ชีวิต คุณมีความมั่นใจและคุณมีความตั้งใจในการที่อยากจะมีความรักที่สมบูรณ์มากๆ เวลารักใครเราค่อนข้างเต็มที่นะคะ แต่พอเวลาที่เรารู้สึกว่าเรากลับมารักตัวเองเนี่ย มันเลยทำให้คุณสนุกกับการใช้ชีวิตกับตัวเอง ใครที่จะเข้ามาง้อนะคะ คนรักเก่าที่จะเข้ามาง้อขอปรับความเข้าใจเนี่ย คุณยังเมินเฉยอยู่นะ และมันมีพลังงานของชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎเข้ามาด้วยนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะ พลังงานของคนที่อายุน้อยกว่า พลังงานของคนที่เด็กกว่า พลังงานของชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุน คุณกำลังจะพบเจอกับพลังงานของคนที่เราอาจจะมีบุญกรรมสัมพันธ์กันเนาะ พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภ พลังงานของคนที่คุณได้ขอพรเอาไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านจะประทานคนที่คุณรอคอย คนที่คุณขอพรเอาไว้เนี่ย มาให้เราได้สานสัมพันธ์กันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เนาะ หรือว่าคนที่จะเข้ามานะ ลักษณะนิสัยของเขายังดูมีความเป็นเด็กกว่าคุณนะคะ มีความเป็นเด็ก มีความไร้เดียงสา หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียส ไม่ค่อยจริงจังเท่ากับชาวธาตุดินนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าปรับตัวได้ง่าย เปลี่ยนแปลงได้นะ แต่ด้วยความเป็นชาวธาตุดินเนี่ย คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ แผนการอะไรที่คุณวางเอาไว้ คุณจะค่อนข้างอยากทำทุกอย่างให้มันเป็นไปตามลำดับขั้นตอน คุณจะค่อนข้างซีเรียส คุณจะค่อนข้างเป๊ะ คุณจะไม่ปล่อยอะไรให้มันผิดพลาดเลยอะค่ะ ถ้ามันผิดพลาดนั่นหมายความว่าคุณจะต้องไม่กลับไปผิดพลาดซ้ำอีก หากใครที่เป็นรักครั้งเก่า หรือว่าคนเก่าๆ หรือเป็นแบบคนคุยเก่ากลับมาเนี่ย มองว่าชาวธาตุดินคุณปัดตกเลยนะ คุณไม่ได้ใส่ใจ คุณรู้สึกว่าไม่มีซะดีกว่า คุณสนุกกับการอยู่แบบไม่อยากไปเจออะไรเก่าๆนะคะ คนใหม่ที่จะเข้ามา รักครั้งใหม่ที่จะต้องเข้ามาเนี่ย ต้องเป็นคนใหม่ๆ ต้องเป็นคนที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วก็จำเป็นมากๆนะ ที่จะต้องเป็นคนที่คุณถูกใจด้วย เป็นคนที่ถ้าคุณขอพรเอาไว้แล้วได้ตามที่นะคะ reference ได้ตามที่คุณขอได้ตามนะ ลำดับเลยได้เป๊ะทุกข้อเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ได้ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ไฮไม่ได้เห็นว่าคุณใจง่ายคุณไม่ได้ตกหลุมรักใครง่ายนะช่วงนี้ เวลาที่คุณจะ เปิดใจให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย คือคุณจะต้องมองถึงความพยายามของฝ่ายตรงข้ามด้วย คุณจะต้องดูด้วยว่าเขาพยายามมากน้อยแค่ไหนในการกระตือรือร้นที่จะเข้าหา เพราะชาวธาตุดินคุณไม่สนใจอยู่แล้วคุณไม่ค่อยอยากคุยกับใครอยู่แล้วคุณเติมเต็มตัวเองได้คุณใช้เวลาในการดูแลตัวเองได้คือคุณสนุกกับการใช้ชีวิตกับตัวเองเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีทางเลยใครที่เข้ามาส่องชาวธาตุดินนะ คุณจะไม่มีทางเลยที่จะรอคอยข้อความหรือว่าจะตั้งหน้าตั้งตาในการรอคอยคุยกับใครเพราะว่า คุณก็จะโฟกัสในการทุ่มเททำอะไรเพื่อตัวเองเนาะ ลงทุนกับตัวเองดูแลตัวเอง ถ้าเราเจอใครที่เข้ามาแล้วไม่เห็นถึงความทุ่มเทเนี่ยไม่เห็นถึงความกระตือรือร้นเนี่ย คุณก็ไม่สนใจคุณก็เดินหน้าหาใหม่ชาวธาตุดินนะใจเด็ดมากนะคะ คุณมีความรู้สึกว่า คุณมีโอกาสในการเลือกอ่ะ คุณมีโอกาสในการเลือกคุณมีโอกาสในการตามหาความรักที่เหมาะสม คุณรู้สึกว่าอยากได้ความรักที่เขาอดทนเข้มแข็งเพื่อที่จะรอคอยคุณเพราะว่า คุณมีความผิดหวังกับความรักมาค่อนข้างที่จะหนักหน่วง คุณเสียหลักกับความรักมาคุณรู้สึกว่า คุณไม่อยากที่จะไปเสียเวลากับใครใหม่คุณอยากที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ให้มันมีความสดใสมากที่สุดนะคะในสิ่งที่คุณเจอมามันหนักหนาแล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณไม่ต้องการที่จะมา เสียใจอีกนะคะถ้าเป็นรอยต่อของความเสียใจคุณในเวลานี้นะ คนที่เข้ามานะคะ ภาพลักษณ์เขาค่อนข้างดูดีมากๆนะอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะหรือว่าเขาอยู่ในสายงานข้าราชการนะทำธุรกิจส่วนตัวทำกิจการส่วนตัวเป็นพ่อค้าเป็นแม่ค้าเป็นคนที่ค่อนข้างดูดีนะคะภาพลักษณ์ก็ดูดีมากๆด้วยเช่นเดียวกัน คือเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีเอกลักษณ์มีความโดดเด่นมีรสนิยมนะคะการแต่งกายรูปร่างหน้าตาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความทันสมัย คนที่เข้ามานี่ก็เป็นคนที่ดูดีมากๆนะคะค่อนข้างที่จะเป๊ะมากๆพอสมควรบางทีคุณก็อาจจะมีความ ไม่สนใจนะเพราะว่าคุณก็กลัวเหมือนกันกลัวว่าการที่เขาดูดีขนาดนี้การที่เขาดูมีโอกาสในการเลือกขนาดนี้เนี่ยเขาจะมาสนใจคุณจริงๆหรออะไรประมาณนั้น นะ เด็กดาบอะค่ะคุณยังรู้สึกแบบ ไม่ค่อยมั่นใจนะไม่ค่อยไว้ใจหรอกว่าใครจะเข้ามาเพราะว่า คุณก็ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาที่จะหาแฟนอยู่แล้วเนี่ยชาวธาตุดินนะคะแล้วรู้ไหมว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณเขาถึงเข้าหาคุณ เพราะว่าคุณมีความท้าทายนะ ชาวธาตุดินคุณเป็นคนที่จีบยากมากอะช่วงเนี้ย คุณจีบยากคุณดูเหมือนกับว่าเอาใจยาก คุณดูไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเขาเลยแล้วคนที่เข้ามาเนี่ยคือเขาค่อนข้างที่จะมีอีโก้นะคะ ชาวอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูอย่างที่บอกไปเนาะชาวต่างชาติคนในเครื่องแบบอะคนที่เขาดูดีอยู่แล้ว ชาวราศีกรกฎชาวราศีพฤษภชาวราศีเมถุนเนี่ย คนที่เข้ามาเนี่ยบางทีเขาเป็นคาสโนวาคาสโนวีเป็นคนเจ้าชู้มาก่อนเลยแหละ แต่พอเขามาเจอคุณเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะ เล่นตัวคุณค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากคุณดูเหมือนไม่สนใจเขาเลยมันทำให้เขารู้สึกว่ามันน่าอยากมันเหมือนกับอยากเอาชนะคุณอยากทำให้คุณตกหลุมรักอยากทำให้คุณได้มามีความรู้สึกดีๆให้กับเขาอยากทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเขาสำคัญในหัวใจคุณนะเขาจะพยายามทำทุกอย่างเลยค่ะชาวธาตุดิน พยายามที่จะเอาชนะใจคุณพยายามที่จะตามใจคุณบางคนเนี่ยอยู่ไกลกันมากนะไกลกันแต่ดูเขาดิ้นรนที่จะมาหาคุณบางท่านอยู่คนละจังหวัดบางท่านแทบจะไม่มีเวลาเลยค่ะ แทบจะไม่มีเวลาในการที่จะ มีเวลาพักเนาะมีกิจการมีงานต้องทำตลอดแต่เชื่อไหมว่าชาวธาตุดิน คุณเนี่ย มีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยตกหลุมรักหลงเสน่ห์ในตัวคุณจนเขาต้องหาวันว่างหาเวลาว่างเพื่อที่จะได้มาเจอกันเพื่อที่จะได้ออกเดทเพื่อที่จะได้มาใช้เวลาดีๆพิสูจน์ในความจริงใจความถูกใจที่เขาอยากจะมอบให้กับคุณบางท่านอยู่ต่างประเทศนะแต่กล้าที่จะต้องจองตั๋วมาหาคุณหรือ พยายามที่จะหาช่องทางเพื่อให้คุณเดินทางไปหาเขาที่ต่างประเทศ ดูเขาดิ้นรนมากๆความรักครั้งใหม่เนี่ยมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจและพยายามตั้งแต่เริ่มในการเข้าหา เขาชอบในความท้าทายเขาชอบในความเข้าถึงยากเขารู้สึกว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่สนุกสนานอย่างที่บอกไปเนาะพอคุณได้กลับมา เป็นโสดกลับมามีอิสระในชีวิตอีกครั้งอะ คุณเองก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาแบบสนุกสนานใช้เวลากับตัวเองใช้เวลาเพื่อหาความสุขให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะเขาสัมผัสได้ว่าไอ้ความสุขที่คุณแสดงออกมาเนี่ยมันเป็นความสุขที่ออกมาจากจิตใต้สำนึกก้นบึ้งของหัวใจคุณความเป็นตัวของตัวเองของคุณนะคะเขาก็รู้สึกได้ว่าคุณรักตัวเองคุณดูแลตัวเองคุณ เป็นคนที่ไม่ได้หวั่นไหวกับอะไรง่ายๆ เขาอุตส่าห์จีบ เขาอุตส่าห์พยายามเข้าหาคุณ แต่คุณก็ยังดูมีจุดยืนของตัวเองนะคะ มันเลยทำให้เขาเนี่ย มีความรู้สึกว่า คุณคือคนที่ มันมีความน่าค้นหาอย่างที่บอกไปเนาะ แล้วก็มีความสัมผัสได้ถึงออร่าในตัวคุณที่คุณมี ในเวลาที่คุณคุยอะความสนุกสนาน ความเฮฮา การคุยแบบที่เราเองก็ไม่ได้คาดหวังถึงการที่อยากจะลงเอยกับเขาเลย อยากจะจับเขาเลย อยากจะแบบเป็นคู่กันเลยในเวลานี้เนี่ย มันจึงทำให้เขารู้สึกว่ามันผ่อนคลายนะคะ มันผ่อนคลาย มันค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วตัวเขาเองเนี่ยแหละ อาจจะเป็นคนที่เขาเจอกับความรักที่เร่งรีบมาตลอดนะคะ พอรีบสานสัมพันธ์เร่งรีบหรือมีคนพยายามที่จะเข้าหาเขาเองเนี่ยมันเลยไม่ได้มีความตื่นเต้นนะ ชาวธาตุดินมันเลยไม่ได้มีความตื่นเต้นไม่ได้มีความรู้สึกว่าหวือหวา แต่การที่มาเจอคุณเนี่ยคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาชอบคุณเขาหลงรักคุณเลยแหละ เขาอยากได้ความรักแบบที่ อยากได้ใครสักคนที่มีความซับซ้อนเพราะว่าคนที่คุณกำลังถามถึงเนี่ยหรือว่าความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย ที่ผ่านมาเขาเป็นคนเจ้าชู้เขาเป็นคนถูกวิ่งตามมาโดยตลอด แต่พอมาวันนี้อ่ะเขาอยากได้ความรักที่เขาต้องการที่จะวิ่งตามใครสักคนต้องการความรักที่มันต้องพิสูจน์เนาะ หรือบางทีอ่ะ ด้วยปัจจัยต่างๆความยากในการที่จะได้เจอกันเนี่ยเวลายิ่งมันยากมันยิ่งเหมือนตื่นเต้นน่ะ คุณจะได้เจอกับคนที่เขารู้สึกต้องการความตื่นเต้นในความรักนะคะแต่จะบอกเลยว่า เขาจะดูแลดีมากเขาจะใส่ใจคุณมากๆคุณจะได้รับความรักในฉบับที่คุณไม่เคยได้รับการใส่ใจจากนี้ที่ไหนมาก่อน เขาจะคอยเอาใจใส่คุณ เขาจะรับผิดชอบเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความโรแมนติก เขาให้คุณค่าเขาให้ความสำคัญเขาใส่ใจรายละเอียดเขารู้วิธีในการพูดคุยเขามีการหยอกล้อคือเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณผ่อนคลายคุณไม่ต้องกดดันเลยคือเขาไม่เร่งรีบในการที่อยากจะ มีสถานะที่ชัดเจนแต่เขาจะใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้คุณเนี่ยได้เปิดโอกาสให้เขาได้รักคุณ นะคะ มันเป็นความรักที่โรแมนติกมากๆนะและเขาดูพยายามที่อยากจะมาเจอคุณอยากจะใช้เวลาดีๆร่วมกัน ดูพยายามที่เหมือนกับว่าทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเขาไว้ใจได้ เขาต้องการที่จะพิสูจน์ให้คุณรู้ว่าหากเวลาที่เราได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันหรือว่าคบกันแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกได้ถึงความเหมาะสม แล้วคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นตัวคุณนะชาวธาตุดินหรือว่าเป็นฝ่ายเขาเองเนี่ยเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คนรอบข้างเนี่ยยอมรับความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ของเราเขาจะเข้าหาโดยการที่จะเข้าหาครอบครัวคุณหรือว่าพยายามที่จะพูดคุยปรึกษาอะไรเกี่ยวกับเรื่องคนที่ทำงานเพื่อนคุณครอบครัวคุณนะคะอะไรที่มันเป็นปัจจัยรอบด้านที่คุณแคร์เพราะเขาสัมผัสได้นะว่าชาวธาตุดินคุณเป็นคนที่แคร์และรักคนรอบข้างโดยเฉพาะคนในครอบครัว การได้รับการยอมรับ จากคนรอบข้างเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนเขารู้นะคะว่าคุณต้องการอะไรเขาก็จะเข้าหาจากคนรอบข้างคุณเนี่ยแหละเอาใจคนรอบข้างหากไม่มีโอกาสในการไปเจอคนรอบข้างคุณเขาก็จะพยายามถามถึงพี่ถึงน้องถึงอะไรที่มันอยู่รอบข้างคุณเนี่ยทำให้คุณรู้สึกได้ว่าเขาใส่ใจทุกอย่างเขาใส่ใจทุกรายละเอียดในชีวิตคุณมันจะทำให้คุณจะแพ้เขานะ ชาวธาตุดินระวังว่าคุณจะแพ้ใจตัวเองนะว่าระวังว่าคุณจะไปตกหลุมรักเขานะคะ และสถานการณ์เนี่ยจริงๆหายเห็นว่าคุณมีโอกาสจะได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะได้มีเกณฑ์เดินทางไปเที่ยวไกลๆด้วยกันบางท่านเดินทางไปต่างจังหวัด เดินทางไปออกเดทเนาะนั่งรถไปไหนสักที่ด้วยกันหรือว่าเดินทางไปต่างประเทศไปเจอกันนะหรือว่าอาจจะเดินทางไกลอะค่ะข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามจังหวัดไปเที่ยวไปเหมือนไปสูดบรรยากาศใหม่ๆเป็นการออกเดทที่เรารู้สึกได้ว่าเขาใส่ใจมากๆกับการที่เราจะมาเจอกันเขารู้แม้กระทั่งคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรชอบกินอะไรเรียกได้ว่าตามใจคุณแทบทุกอย่าง นะคะเขาพยายามทำให้ทุกคนรอบข้างของเขา ภูมิใจแล้วก็ยอมรับในตัวคุณ เขาจะดูแลคุณเขาจะพยายามพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการที่ เราจะมีเวลาดีๆร่วมกันอยู่เรื่อยๆนะ ทุกครั้งที่เราเจอกันเชื่อไหมชาวธาตุดินเขาเหมือนเขาอยากเจอคุณซ้ำๆ เขาคุยกับคุณแล้วเขาชอบนัดคุณนะ เป็นความรักครั้งใหม่ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าแบบตื่นเต้นมากๆมันเป็นเพราะว่าเราทั้งคู่อาจจะเป็นรักทางไกลกันด้วยไหมนะคะไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะเพราะพลังงานที่ไฮเห็นนะคะเหมือนเขาพยายามอยากจะนัดอยากจะเจอคุณ เจอคุณแล้วก็อยากเจอคุณอีกมันทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้อะว่าเราจะไม่ถูกเทค่ะพอไปเจอกันแล้วเขาก็พยายามหาเรื่องที่จะเจอคุณอีกเรื่อยๆ หาเวลาให้คุณเรื่อยๆ นะคะพยายามเหมือนกับอยากพาคุณไปเปิดตัวพยายามอยากที่จะลงรูปคู่พยายามอยากที่จะ ออกโซเชียลพยายามทำทุกอย่างที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า เขาตั้งใจจะจีบคุณจริงๆอ่ะเขาตั้งใจจะเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณที่ดีนะมีโอกาสได้ไปทำบุญด้วยกันด้วย มีโอกาสได้ไป ในสถานที่ที่เป็นสิ่ง ในสถานที่ที่ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะไปทำบุญไปงานมงคลหรือว่า ไปต่างประเทศก็ไปในสถานที่ที่มีประวัติความเป็นมาไปเที่ยวไปโบสถ์ไปอะไรที่มันมีประวัติศาสตร์อะไรประมาณนี้นะคะหรือว่า พาคุณไปนั่งรถเล่นไกลๆอะไรแบบนี้มันจะเป็นบรรยากาศความ รักที่เวลาเราอยู่ด้วยกันนะจากความใจแข็งของชาวธาตุดินน่ะคุณจะตกหลุมรักเขาแบบ ที่คุณเองก็ไม่มีเหตุผลด้วยเหมือนกันเนื่องจากอะไรรู้ไหม เนื่องจากว่าเขาอะค่ะ8เหรียญ มีความเสมอต้นเสมอปลายมากๆเขาใส่ใจคุณอย่างไรตั้งแต่วันแรกเขาก็ยังใส่ใจคุณเช่นนั้นถึงแม้ว่าคุณจะจอยนะสนุกสนานกับตัวเองเล่นตัวบ้างไม่ค่อยสนใจบ้างนะคะ2เหรียญเนี่ยให้ความสำคัญกับอย่างอื่นบ้างนะแล้วก็7เหรียญเนี่ยลงทุนกับตัวเองให้แต่ความสำคัญกับตัวเองบางทีนะเชื่อไหมว่าชาวธาตุดินเวลาคุณจะไปไหนมาไหนคุณไม่ค่อยอยากจะบอกใครคุณไม่ค่อยอยากจะรายงานใครเพราะคุณรู้สึกว่าคุณเสพติดความเป็นอิสระ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเขายังรอคอยคุณเขายังตามติดคุณตลอดเนาะ บางท่านเนี่ยเป็นคนที่เราอาจจะเขาเรียกว่า อยู่สายงานเดียวกันนะคะอยู่สายงานเดียวกัน รู้อะไรที่มันเหมือนกับชอบอะไรที่มันคล้ายๆกันนะเราคุยเรื่องเดียวกันได้ เราเหมือนกับเข้าใจกันง่ายเรามีเรื่องให้ได้คุยกันตลอดมันไม่ได้เป็นเรื่องใหม่มันไม่ได้เป็นคนแบบใหม่ๆที่เราต้องมาเริ่มต้นนับศูนย์มันก็เลยเป็นบรรยากาศที่ เราพอจะรู้สึกได้ว่าเรามีเรื่องอะไรจะคุยกับเขาอะไรประมาณนั้นนะคะและเชื่อไหมเวลาที่คุณหายไปนะเขาห่วงเขาหึง เขามีความเด็กดาบนิดนึงนะคะเขามีความงอแงแต่อาจจะไม่ได้แสดงออกแต่อาจจะพูดในแนวประชดประชันนะคะพูดในแนวที่ทำให้คุณรู้สึกได้แหละว่าเขาไม่ค่อยพอใจก็ต้องระวังเรื่องของบางทีเนี่ยรักครั้งใหม่คุณเขาอาจจะเป็นคนขี้หึงก็ได้นะ จากที่เป็นคนเจ้าชู้จะมาหึงหวงจะมาหึงจะมาหวงคุณนะจะมาเหมือนกับว่า ไม่ค่อยชอบเวลาที่คุณไปไหนมาไหนกับใครไม่ค่อยชอบเวลาที่คุณหายไปไม่รายงานเขามันทำให้ใจเขาว้าวุ่นนะ8ถ้วยเนี่ยเขาน้อยใจตลอดเขาคิดมากเขาหยุดคิดไม่ได้เขากังวลตลอดเลยเขากลัวมากๆกลัวว่าคุณจะเทเขากลัวว่าคุณจะไม่สนใจเขากลัวว่า คุณแบบจะ enjoy กับการมีชีวิตอิสระจนสุดท้ายแล้วคุณไม่เลือกเขานี่คือสิ่งที่เขากลัวมากเลยนะความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยจะเป็นความรักที่ มีแต่คนตามใจคุณจะมีคนที่ตามใจคุณเข้ามาแล้วก็ จะเป็นคนที่ คุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะประทานมาให้คุณได้ลงเอยกันนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะ ในการรับชมในการรับฟังหากชอบก็อย่าลืมนะคะกดไลค์หรือกด Subscribe กดติดตามเอาไว้เป็นกำลังใจให้กับฮายด้วยละกันเนาะวันนี้สวัสดีค่ะ